มนุษย์ในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครยอมให้ถูกสั่งนะคะไม่ไม่ชอบในเรื่องของคำสั่ง แต่โครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะ ตีกรอบความสำเร็จกำหนดระยะเวลาให้ทุกท่านเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิต เจ็ดสิบห้า วันเปลี่ยนชีวิตในโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะ จึงมีตีกรอบในเรื่องความกำหนดว่าอยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จรายได้แตะหลักแสนภายใน สาม เดือน สวัสดีค่ะ ซี บี ดี ตุ่นจุรีรัตน์ ศรีนามค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะ จากประสบการณ์ในวงการเครือข่าย สามสิบ ปี ตุ่นใช้แนวคิดเทคนิควิธีการของโครงการหอบเงินเข้าบ้านในการทำงาน โครงการหอบเงินเข้าบ้านคือวิธีการทำงานให้ได้เงินตามแผนการตลาดของบริษัทยูมิพลัสครบทุกช่องทางค่ะ เขารู้ว่าการทำงานงานนี้จะต้องรู้ความคิดของคน จากประสบการณ์ของตุ่นแล้วจึงมีที่มาของโครงการหอบเงินเข้าบ้านว่าทำแบบไหนทำอย่างไรทำอะไรได้อะไรได้เมื่อไหร่ได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งมนุษย์ทุกคนเนี่ยถ้ารู้ว่าทำอะไรได้แน่ๆแล้วเขาจะทำและออกแบบมาเพื่อทำง่ายรายได้เร็วแล้วก็มั่นคงนะคะ ซึ่งโครงการหอบเงินเข้าบ้านเป็นวิธีการง่ายๆไม่ต้องคุยเรื่องยากๆนะคะโครงการหอบเงินเข้าบ้านมีแต่เรื่องง่ายๆไม่มีเรื่องยากกับง่ายๆนะคะง่ายอย่างเดียวนะคะสำหรับคนดีมีเหตุผล คนดีก็คือตอบแทนบุพการีและรับผิดชอบครอบครัวมีเหตุผลว่าที่มาที่ไปนะคะของรายได้มหาศาลตรงนี้มาจากแผนตลาดของบริษัทยูมิพลัสเป็นวิธีการทำงานของทีมค่ะ ตามแผนการตลาดของบริษัทยูมิพลัสนะคะจะต้องมีสี่สายงานนะคะเท่ากับว่าวันนี้เราทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะให้บรรลุและประสบความสำเร็จนะคะและต้องเป็นความสำเร็จที่สามารถลอกเลียนแบบได้ฉะนั้นการชี้เส้นทางสู่ ซี บี ดี นะคะจะต้องมีสี่สายงานนะคะตุ่นขึ้นตำแหน่ง ซี บี ดี ได้เนี่ยสายงานละ ห้าแสน พี วี นะคะสี่สายงานจะเป็นตำแหน่ง ซี บี ดี นะคะนั่นก็คือนะคะการเริ่มต้นที่ง่ายการทำธุรกิจที่ถูกต้องเขาเรียกว่าเริ่มต้นธุรกิจติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะที่จริงเนี่ยนะคะแผนการตลาดของเราเนี่ยเริ่มต้นตำแหน่งบอลเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ สามร้อย พี วี แต่เราเอามาอยู่ที่ตำแหน่ง silver เพราะว่ามีเหตุและผลนะคะตำแหน่ง silver จะมีค่าแนะนำสองชั้นนะคะชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนะคะในตำแหน่ง silver สามารถรับรายได้ในเรื่องของ matching ด้วยค่ะ และวันนี้เนี่ยพันคะแนนในการเชิญสี่คนเข้ามาในโครงการเข้ามาในระบบระบบจะช่วยหาคนให้คุณเองนะคะสี่คนซึ่งทุกคนสามารถทำได้ ในโครงการนะคะได้บอกว่าให้เชิญคนสี่คน เชิญสี่คนเนี่ยนะคะต้องเชิญคนที่มีความต้องการเหมือนเรานะคะสี่คนที่นะคะต้องการประสบความสำเร็จ อยากมีบ้านอยากมีรถอยากปลดหนี้อยากมีทุนการศึกษา อยากเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต อยากได้โอกาสเหมือนเราเนี่ยแหละนะคะเขาเรียกว่าสี่คนเนี่ย เคมีเดียวกัน มีอุดมการณ์เดียวกันที่อยากประสบความสำเร็จ เพื่อตอบแทนบุพการีและรับผิดชอบครอบครัว นะคะสี่คนที่ควรจะหานะคะก็ตามที่ตุ่นบอก แต่สี่คนที่ไม่ควรที่จะเชิญเข้าระบบนะคะก็คือเฉยเฉยชาคนไร้ฝัน คนไม่ต้องการประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ มนุษย์ในโลกใบนี้นะคะไม่มีใครยอมให้ถูกสั่งนะคะไม่ไม่ชอบในเรื่องของคำสั่ง แต่โครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะตีกรอบความสำเร็จกำหนดระยะเวลาให้ทุกท่านเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิต โครงการ เจ็ดสิบห้า วันเปลี่ยนชีวิต ในโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะจึงมีตีกรอบในเรื่องความกำหนดว่าอยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จรายได้แตะหลักแสนภายใน สาม เดือน จากการใช้สินค้าพันคะแนนนะคะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเนี่ยนะคะ ภายใน สิบห้า วันจึงมีกำหนดว่าถ้าถามว่าประสบความสำเร็จไหมทุกคนก็ต้องตอบว่าอยากแต่ถามว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ล่ะคะหนึ่งปีสองปีสิบปีไหมแต่วันนี้กำหนดภายในสิบห้าวันเจ็ดสิบห้าวันนี้นะคะตามโครงการพันคะแนนในจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทสามารถทำให้ทุกคนนะคะที่คิดเหมือนกันทำเหมือนกันทำพร้อมกันรับเหมือนกันต่างที่เวลาเพียงสิบห้าวันมาก่อนมาหลังก็สำเร็จเก่งไม่เก่งก็สำเร็จสามารถประสบความสำเร็จรับรายได้ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ หลายๆคนบอกว่าธุรกิจนี้ทำยากเป็นไปไม่ได้นะคะตุนเข้าใจนะคะคนที่ไม่ทำคนที่ไม่ร่วมงานกับเราหรือไม่เข้าใจในธุรกิจที่เราทำเนี่ยนะคะหนึ่งไม่เชื่อสองไม่เข้าใจหน้าที่ของเรานะคะเราเรียนรู้เพื่อเข้าใจเข้าใจแล้วก็ถ่ายทอดเพื่อจะบอกเขาว่า งานที่เราทำนี้คืออะไรนะคะคือธุรกิจที่ถูกต้องตามตามกฎหมายถูกกฎหมายถูกศีลธรรมนั่นเองนะคะและโครงการนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่มีข้อจำกัดคนที่มีปัญหาปัญหาอะไรมั่งนะคะไม่มีเงินบ้านไกลรู้จักคนน้อยพูดไม่เก่งทำมาหลายบริษัทก็ไม่ประสบความสำเร็จอยากประสบความสำเร็จแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะคะก็ออกแบบมาสำหรับคนที่มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายนะคะแต่ต้องบอกฟันธงเลยนะคะว่าโครงการนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะถ้าหลายๆคนที่มีปัญหาเหล่านี้แสดงว่าโครงการนี้ออกแบบมาสำหรับคุณเลยค่ะ อันที่จริงนะคะ วันนี้น่ะโครงการนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่มีความเชื่อนะคะหนึ่งมีความเชื่อสองต้องการประสบความสำเร็จจริงๆนะคะสองข้อนะคะสำหรับคนดีมีเหตุผลนะคะและมีความเชื่อและต้องการประสบความสำเร็จจริงๆเชื่ออะไรมั่งเชื่อบริษัท เชื่อแผนการตลาดเชื่อสินค้าและเชื่อในตัวผู้นำที่สำคัญคือเชื่อในตัวเองถ้าบอกว่านะคะการบอกว่าถ้าเราจะเลิกอะไรต้องชัดเจนอยู่สามอย่างก่อนที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้บริษัทชัดเจนผู้นำชัดเจนตัวเราชัดเจนถือว่าท่านประสบความสำเร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะวันนี้น่ะบริษัทถ้าไม่เชื่อเราก็ต้องเข้ามาดูนะคะอยู่ที่พระรามสองนะคะว่าซอยวัดพันท้ายนรสิงห์นะคะว่าเป็นอย่างไรไม่เชื่อในเรื่องของสินค้าเราก็ต้องชิมนะคะจะต้องทานเห็นผลภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีไหมสามารถแก้ปัญหาได้หรือเปล่าแผนการตลาดมีคนทำได้และไปถึงแล้วหรือยังก็มีผู้ประสบความสำเร็จมากมายเขาเรียกว่าความสำเร็จของ upline คือป้ายบอกทางนะคะถ้าเราไม่เชื่ออะไรเราต้องรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดเพราะวิกฤตไล่ล่าเราเสมอแต่ที่สำคัญในความเชื่อที่ดีที่สุดก็คือการเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันทำสองข้อนี้ได้ซึ่งนะคะโครงการออกแบบมาให้แบบทำอย่างมีวินัยและพันธสัญญามีวินัยนะคะหมายถึงว่าทำตามที่โครงการออกแบบให้มีพันธสัญญาหมายถึงว่าเจ็ดสิบห้าวันที่เราจับมือกระทำระบบเนี่ยเราจะไม่ล้มเลิกกลางคันเพราะเป้าหมายผลลัพธ์ของเราก็คือเจ็ดสิบห้าวันเปลี่ยนชีวิตจากพันคะแนนเงิน เจ็ดพัน บาทนะคะไม่เกิน แปดพัน บาทสามารถพลิกชีวิตเป็นตำแหน่ง Triple Diamond รับรายได้เข้าบ้านเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน นะคะแต่ถ้าเป็นตำแหน่ง วี พี นะคะก็เป็นมนุษย์เงินล้านได้ทันทีประสบการณ์ตุ่นมากมายนะคะก็เคยได้แบ่งปันหลายๆคนก็คงรู้จักดีนะคะตุ่นผ่านธุรกิจเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเทาอ่อนเทาแก่จนดำนะคะเขาเรียกว่ามันนี่เกมผ่านมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบบริษัทแต่ณวันนี้นะคะรู้ว่าเรานะคะเราจะเก่งแค่ไหนเราจะทำจริงแค่ไหนแต่เครื่องมือที่เราเลือกแต่ไม่สามารถส่งผลให้เราสำเร็จได้นะคะซึ่งมีปัจจัยไม่ว่าจะเป็นบริษัทแผนสินค้านะคะตุก็เจอแผนดีสินค้าไม่ดีสินค้าดีแผนไม่ดีสินค้าดีแผนการตลาดดีแต่เจอผู้บริหารที่มีความตั้งใจนะคะก็ไม่จ่ายเงินเราก็คือโกงเรานะคะทำให้ตุ่นต้องย้ายค่ายนะคะซึ่งก่อนเข้ามาที่บริษัทนี้ก็ชีวิตติดลบศูนย์นะคะแต่ก็มาพลิกชีวิตเนื่องจากว่าเป็นบริษัทสีขาวน้ำดีสัญชาติไทยโดยคนไทยนะคะและท่านประธานมีความตั้งใจจริงและมีความพร้อมไม่มีอะไรดีที่สุดในโลกนะคะแต่ตุนอยากบอกนะคะจากประสบการณ์ของงานเครือข่ายนะคะตุนจะบอกพี่น้องทุกคนนะคะว่าบริษัทยูมีพลัสเป็นบริษัทที่มีองค์ประกอบของความสำเร็จที่ลงตัวและสมบูรณ์ที่สุดณเวลานี้ค่ะ งานนี้นะคะต้องมีความเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในบริษัทแผนสินค้าและตัวเองนะคะถ้าเราคิดเยอะนะคะและตุ่นบอกเลยว่าวันนี้แนวคิดเทคนิควิธีการที่ออกแบบมานะคะต้องบอกว่าใช้ในเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆสามสิบปีนะคะเอาใจในทำในการทำงานไม่ว่าจะเป็นทุกตัวหนังสือนะคะทุกตัวอักษรมีชีวิตทุกตัวอักษรคือตัวเราเพราะเราทำระบบเราต้องการประสบความสำเร็จจริงๆเชื่อแล้วก็ทำตามเพราะโครงการนี้นะคะตุ่นยืนยันนะคะขอการันตียืนเคียงบ่าเคียงไหล่และการันตีว่าคุณและทีม คุณและทีมคุณหมายถึงตัวเราทีมหมายถึงสี่คนคิดเหมือนกันทำเหมือนกันทำพร้อมกันนะคะเจ็ดสิบห้าวันถ้าไม่ได้ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทมาเอากับตุ่นได้เลยนะคะเพราะวันนี้นะครับระบบของเรามีประสิทธิภาพสูงมีการวัดผลและประเมินผลตลอดเวลานะคะตุ่นคนจริงฉะนั้นนะคะโครงการหอบเงินเข้าบ้านทุกวงกลมต้องมีลมหายใจเป็นวงกลมที่มีรายได้มีความสำเร็จที่สมบูรณ์มีคนลอกนะคะเป็นความสำเร็จที่สามารถลอกเลียนแบบได้มีคนที่เดินตามเรานะคะทุกวงกลมต้องมีลมหายใจมีรายได้ฉะนั้นนะคะในผังองค์กรของโครงการหอบเงินเข้าบ้านจะมีแต่คนที่มีความฝันบวกความหวัง เท่ากับพลังนะคะถ้าเป็นวงกลมที่มีลมหายใจก็จะเป็นหายใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะคะ เพราะเต็มผังของเราจะมีแต่คนจริงถ้าไม่จริงเขาไม่ทำตามที่โครงการออกแบบให้เขาก็ไม่สำเร็จคนที่ทำตามโครงการออกแบบให้จะได้รับการติดตามดูแลและให้ขวัญกำลังใจค่ะสำเร็จไปพร้อมกันยกทีมนะคะเพราะเจ็ดสิบห้าวันรอบแรกตำแหน่งอยู่ที่ตำแหน่ง Triple Diamond ลูกของเราสี่คนที่เราไปแนะนำเขาคิดเหมือนกันทำเหมือนกันเพราะเป้าหมายเดียวกันก็คือ ห้าแสนสี่หมื่น นะคะในเจ็ดสิบห้าวันรอบที่สอง ลูกของเราสี่คน Gen หนึ่งของเราสี่คนจะเป็นตำแหน่ง Triple Diamond ส่วนตัวของเราก็เป็นตำแหน่ง ซี บี ดี โดยอัตโนมัตินะคะเราจะเป็นตำแหน่ง ซี บี ดี ยกทีมจากโครงการหอบเงินเข้าบ้าน หนึ่งพัน คะแนน เจ็ดพัน บาทพลิกชีวิต ลงทุนแล้วได้อะไรนะคะแค่คุณตัดสินใจคุณกำไรแล้วค่ะ คุณกำไรละ เจ็ดพัน บาทคุณได้สินค้าไปหมื่นกว่าบาทนะคะและคุณได้วงกลมก็คือศูนย์ธุรกิจตลอดชีวิตนะคะเป็นวงกลมที่สร้างธุรกิจนะคะและเอาโอกาสดีๆงานเครือข่ายเป็นงาน ให้โอกาสรับโอกาสและแบ่งปันโอกาส ยูมีพลัสให้โอกาสตุนตุนรับโอกาสจากยูมีพลัสสี่ปีหกสิบห้าล้านและณวันนี้ตุนแบ่งปันโอกาสนั่นคือความสำเร็จรุ่นสู่รุ่นซึ่งโครงการหอมเข้าบ้านความสำเร็จจะต้องสามารถลอกเลียนแบบได้ฉะนั้นคนที่เข้าโครงการของเข้าบ้านจะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันพูดเหมือนกันพูดเหมือนกันว่าเขาประสบความสำเร็จมาได้อย่างไรเขาทำหน้าที่สองข้อข้อที่หนึ่งใช้สินค้าพัน พี วี ข้อที่สองเชิญเพื่อนมาใช้สินค้าพัน พี วี ก็คือ เจ็ดพัน บาท สี่คนเพื่อรับรายได้ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ในระยะเวลา สิบห้า วัน ให้ทุกคนทำหน้าที่สองข้อ คุณจะเป็นใครมาจากไหน คุณจะสวยหรือหล่อนะคะ หรือจะขี้เหร่ คุณจะจบอาชีพใดก็แล้วแต่ แต่เข้าโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะ ก็คือทำหน้าที่สองข้อค่ะ ทั่วประเทศไทย ต้องถามกับคุณก่อนว่าคุณมีความเข้าใจว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยคืออะไร แต่หลายคนตอบเหมือนกันนะคะว่า แชร์ลูกโซ่ก็คือ ต้องสำหรับคนที่มาก่อน นะคะ คนที่มาก่อนก็ได้ผลประโยชน์อ่า แต่วันนี้นะคะคำว่าแชร์ลูกโซ่ สินค้าไม่มีคุณภาพราคาไม่ยุติธรรมสำหรับผู้บริโภคและผิดกฎหมาย แค่คิดนะคะเข้ากับว่ายื่นขาไปหนึ่งข้างแล้วค่ะที่จะเข้าตารางนะคะ ซึ่งตุ่นหมดเนื้อหมดตัวมา ยี่สิบ ล้าน ในวงการเครือข่ายนะคะ ตุ่นมาลืมตาอ้าปากและพลิกชีวิตได้ที่บริษัทยูมิพัฒน์ของจริงนะคะ วันนี้งานเครือข่ายที่ตุ่นทำธุรกิจยูมิพัฒน์เป็นบริษัทที่ใครมาก่อนแต่ไม่ทำนะคะ ไม่ตั้งใจจริง เรามาทีหลังแต่เราสามารถแซงได้ ตุ่นเข้ามาเป็นรุ่นที่สองแต่ตุ่นก็สามารถพิชิตตำแหน่ง ซี บี ดี เป็นคนแรกของบริษัทได้นะคะ แม้จะมาทีหลังนะคะ และวันนี้สินค้า ราคายุติธรรมสำหรับผู้บริโภคและถูกกฎหมาย อยากจะบอกพี่น้องทุกคนนะคะว่า ใครได้รู้จักนะคะ ใครได้พบ ถ้าเป็นโครงการของเข้าบ้าน ทุกคนโชคดีที่เจอเรา ใครเจอเราคนนั้นไม่มีจนนะคะ วันนี้บริษัทยูมิพัฒน์เป็นบริษัทที่ให้ความฝันความหวังกับผู้คนมากมาย และบริษัทมีความตั้งใจจริง ท่านประธานของเรานะคะเป็นคนดีนะคะ เป็นคนดีมีคุณธรรมและยุติธรรมนะคะ มีความตั้งใจจริงที่จะเปิดบริษัทมาเพื่อการเติบโต นะคะ บริษัทเปิดมานะคะ เข้าเกือบปีที่หกละ แต่ยอดขายของบริษัทผ่านหมื่นล้านแล้วนะคะ วันนี้ จากนะคะจากโครงการนี้ถ้าบอกพันคะแนนใช้เงิน เจ็ดพัน ไม่มีข้อเสี่ยงความเสี่ยงเป็นศูนย์ เพราะอะไรคะ บริษัทลงทุนนะคะ บริษัทพร้อมกับโรงงานเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ ล้านธุรกิจเงินสด ถามว่าวันนี้เงิน เจ็ดพัน บาทของเรากับธุรกิจที่ท่านนะคะ ได้สร้างให้กับสมาชิกทุกคนเนี่ย มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ย อะไรคือข้อเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงเป็นศูนย์นะคะ ระบบมีประสิทธิภาพสูงและเป็นไปได้ นะคะมีคนทำได้และไปถึงแล้ว อะไรที่เราจะตัดสินใจถมเข้าไปเนี่ยนะคะหรือลงมือทำต้องดูก่อนว่านะคะว่าคนงานที่ที่เราทำเนี่ยมีคนทำได้และไปถึงยัง ฉะนั้นนะคะโปรเจกต์โครงการหอบเงินเข้าบ้านตัวตุนเองนะคะประสบความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมสามารถจับต้องได้ สี่ ปี หกสิบห้า ล้าน และอีก สอง ปีนี้ตุนเข้าร้อยล้านแน่นอนนะคะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงนะคะอุ่นใจตลอดเส้นทางนะคะก็ เข้ามาที่ยูมิพลัสแต่วันนี้วิธีการนะคะง่ายๆรายได้เร็วแล้วก็มั่นคงเรามีทีมและระบบนะคะแล้วก็มีเครื่องมืออีกเยอะแยะมากมายในโครงการหอบเงินเข้าบ้านที่จะนำพาทุกคนสู่ความสำเร็จแน่นอนค่ะ ค่ะก็นะคะเป็นตัวเลขที่ท่านประธานนะคะคำนวณให้ตุนตัวกลมๆสี่ปีหกสิบห้าล้านค่ะแต่การจ่ายภาษีนะคะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะตรวจสอบได้ค่ะ อยากจะบอกคนที่นะคะ มองหาสิ้นหวังนะคะหมดขวัญกำลังใจตุนขอเป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งคนนะคะว่าตุนเข้ามาที่บริษัทนี้นะคะตุนติดลบศูนย์จากตุนเคยประสบความสำเร็จยี่สิบล้านแต่เข้ามาที่บริษัทยูมิพลัสบ้านเข้าขายฝากนะคะหนึ่งล้านหกแสนบาทเหลือเวลาเพียงหกเดือนถ้าตุนไม่มีเงินหนึ่งล้านหกแสนบาทไปไถ่ถอนบ้านนะคะตุนก็คงไม่มีที่ซุกหัวนอนแม่และลูกไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน นะคะแล้ววันนี้เนี่ยเหลือตังอยู่เพียงยี่สิบบาทกินขนมจีนเสร็จผักเยอะๆได้สร้างตำนานหน้าหนึ่งไว้อยู่ที่บริษัทยูมิพลัสแล้วนะคะว่าคนที่ท้อท้อแท้สิ้นหวังวันนี้ยังมีโอกาสนะคะที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ตามความฝันและความหวังที่คุณต้องการอยู่ที่บริษัทยูมิพลัสนะคะยังไงเปิดโอกาสให้กับตัวเองรับโอกาสดีๆที่ยูมิพลัสอย่างที่ตุ่นได้รับค่ะ ตุนเข้ามาเริ่มต้นนะคะ วันนี้น่ะ ตุนเข้าไปที่บริษัทไหน นะคะก็คงจะถูกขีดเส้นมาให้เป็นเบอร์หนึ่งของทุกๆค่าย นะคะเพียงแต่ว่า บริษัทนั้นเปิดมาเพื่อตั้งใจจริงไหม ทำไปหกเดือนเปลี่ยนแผนไหมลดคุณภาพสินค้าลงไหมปรับเปลี่ยน พี วี ไหมเปิดมาเพื่อปิดไหมนะคะปิดนี่อยู่สามสิบล้านเปิดมาสามเดือนได้สามสิบล้านแล้วก็ปิดตุนเจอมาหมดค่ะตุนเจอมาหมดสินค้านะคะ ตุนเข้ามาที่บริษัทยูมิพลัสว่าตุนจะเก่งแค่ไหนนะคะแม่ทีมตายเรียบในยุคนั้นนะคะในยุคนั้นเพราะโดนมันนี่เกมเล่นงานฉะนั้นตุนจึงเอาสินค้าเป็นตัวตั้งนะคะเพราะสินค้าแต่ละตัวทุกบริษัทเหมือนกันหมดค่ะเหมือนกันหมดนะคะอาหารเสริมเครื่องสำอางมีเหมือนกันหมดแต่สิ่งหนึ่งที่ตุนตามมาก็คือยูมิโก จะเป็นสินค้าที่เก่งกว่าคน คนไม่เก่งก็สามารถสำเร็จได้ ตุ่นต้องหาสินค้าที่เก่งที่สามารถสร้างยอดธุรกิจที่สามารถจะทำให้ตุ่นเนี่ยประสบความสำเร็จที่จะเอาบ้านคืนจากการขายฝากนะคะ วันนั้นตุ่นเอาสินค้าเป็นตัวนำแต่ณปัจจุบันนะคะ ความคิดผู้บริหาร ความคิดวิสัยทัศน์ผู้บริหารอันดับหนึ่งที่เราจะพิจารณา เพราะอะไรคะ สิ่งที่ในโลกใบนี้นะคะ ในงานเครือข่าย มีสิ่งควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ ควบคุมได้คือตัวเรา วันใดวันหนึ่งเราเหนื่อยเราท้อ แต่เราบอกตัวเองว่าหยุดไม่ได้นะ ท้อไม่ได้นะ ต้องเดินต่อ เพราะอะไรแม่และลูกรอความหวังอยู่หนี้สินไล่ล่าเราตลอดเวลา แต่วันนี้ความคิดผู้บริหารไม่สามารถควบคุมได้ ว่าพรุ่งนี้จะปิดบริษัทไหม พรุ่งนี้จะเปลี่ยนแผนไหม พรุ่งนี้เสร็จศึกฆ่าขุนพลไหม ซึ่งนะคะตุ่นเจอมาตลอดเส้นทางนะคะ พอมีรายได้ขึ้นหลักแสนปั๊บตัดรหัสก็มี โยกย้ายสายงานทีมงานก็มีตุ่นเจอมาหมด จนตุ่นนี้ขึ้นเข้าไปเล่นมันนี่เกม แต่ณวันนี้นะคะ สิ่งที่ตุ่นยืนหยัดอยู่นี่และประสบความสำเร็จได้ นั่นคือเราเจอบริษัทจริงละ ถ้าเราเป็นคนจริง ต้องการประสบความสำเร็จจริง ต้องเชิญที่บริษัทยูมิพลัสค่ะ ค่ะ โครงการหอบเงินเข้าบ้านหลายๆคนก็นะคะ ยังไม่เข้าใจดีนะคะว่าต้องขายไหม ต้องขายไหมต้องทำแบบไหน เหมือนธุรกิจอื่นๆนะคะ ที่เคยฟังมาเขาเรียกว่าเจอบริษัทที่ไม่จริงนะคะ ใครชอบขายให้ไปขายนะคะ เพราะบริษัทนะคะผลิตสินค้าจากโรงงานของตัวเองนะคะ สินค้ามีคุณภาพนะคะไม่ได้ผ่านโรงงานอื่น ฉะนั้นจะมีการนะคะมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมสอง อันนี้เหมาะสำหรับนักขาย ใครชอบขายไปขาย ตุ่นคนหนึ่งนะคะ ไม่ชอบขาย ตุ่นชอบช้อปปิ้งชอบซื้อ แต่ตุ่นขายอะไรคะ ตุ่นขายงานแห่งอาชีพ ขายงานราคาแพง ขายความคิด ขายความเชื่อ ขายสภาพด้านการเงิน ขายสภาพด้านเวลา ขายความรวย ซื้อไหม นะคะ สิ่งที่ตุ่นขาย ณ ปัจจุบันนี้ตุ่นรับมา หกสิบห้า ล้าน ตุ่นไม่เคยขายแม้แต่กล่องเดียว ตุ่นขายอาชีพค่ะ ขายความเชื่อมั่นค่ะณวันนี้นะคะ บริษัทนะคะ มี รางวัลนะคะ รางวัลพิเศษให้กับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ ก็คือ New Diamond นะคะ New Diamond แปด เดือนนี้เราสามารถจะพิชิตรางวัลพิเศษที่จ่ายนอกเหนือจากแผน แผนการตลาดจ่ายง่ายจ่ายจ่ายเร็ว ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จและผู้คนประสบความสำเร็จมากมาย หลายแสนหลายหมื่นชีวิตนะคะ แต่ณวันนี้จ่ายนอกแผน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้าน ก็จะมีผู้นำทำจริงและหลายท่านและหลายทีมได้วางแผนพิชิตรางวัลพิเศษนี้ นะคะและที่สำคัญนะคะเริ่มต้นในเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาได้ไปท่องเที่ยวนะคะรีสอร์ทของท่านประธานรองศาสตราจารย์ดรนิตยาวดีซึ่งเราเป็นคู่ค้าหรือหุ้นส่วนกับบริษัทไปเที่ยวเดือนสิงหาคมนะคะที่รีสอร์ทของท่านนะคะไปเที่ยวเกาะสมุยนะคะสามวันสองคืนนะคะ อิ่มท้องจังตังอยู่ครบและหลายคนก็คงอาจจะบอกว่าอุ้ยเกาะสมุยฉันไปง่ายๆแต่วันนี้เราไปพร้อมกับมนุษย์เงินล้านไปพร้อมกับผู้ประสบความสำเร็จไปพร้อมกับผู้บริหารหมื่นล้านก็คือหัวใจดวงเดียวกันก็คือยูมิพัฒน์ค่ะ หลายคนนะคะอ่อนล้ารายจ่ายนะคะรายจ่ายไม่พอกับรายรับอาจจะเครียดกับงานนะคะว่างงานหรืออยากจะมีรายได้เสริมนะคะตุ่นก็อยากจะแนะนำนะคะว่าโครงการหอบเงินเข้าบ้านได้ออกแบบนะคะออกแบบในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของแนวคิดเทคนิควิธีการที่สามารถจะนำพาซึ่งนะคะง่ายใครๆก็ทำได้เพียงขอว่าคุณต้องการจริงๆนะคะคุณเชื่อและคุณต้องการสำเร็จจริงๆนะคะก็คือถ้าคุยภาษาตุ่นก็คือไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวถ้าเถียงอย่าถามถ้าถามอย่างเถียงนะคะถ้าเป็นอาหารก็คือย่อยมาให้แล้วไม่ต้องเคี้ยวกลืนลงไปเลยถ้าเป็นมาม่าสำเร็จรูปก็คือฉีกซองใส่น้ำร้อนและกินเข้าไปเลยคือไม่ต้องคิดจากประสบการณ์สามสิบปีกับรายได้ที่ตุ่นพิชิตได้อีกสองปีตุ่นเข้าร้อยล้านก็เป็นบทพิสูจน์ของตัวผู้นำที่ประสบความสำเร็จจริงและได้จริงๆนะคะเป็นที่ยอมรับของวงการเครือข่ายนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจสำหรับพี่น้องทุกคนนะคะว่าคุณจะหมดแค่ไหนหลายคนก็คงจะไม่เหลือตังค์ยี่สิบบาทแถมมีลูกพิเศษนะคะมีลูกพิเศษแล้วก็แม่นะคะเป็นอัลไซเมอร์ระยะที่สามในขณะที่ไม่มีรายจ่ายเข้าบ้านไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวแต่มีรายจ่ายถาวรเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น นะคะแต่ชีวิตมาอยู่ถึงจุดนี้นะคะประสบความสำเร็จอย่างสง่างามเป็นอันดับนะคะเป็น ซี บี ดี คนแรกของบริษัทนะคะและสามารถนำพาองค์กรสู่ความสำเร็จที่เป็นไปได้จริงนะคะก็ทุกคนนะคะ งานของบริษัทยูมิพาร์ทธุรกิจบริษัทยูมิพาร์ทกับ ทำระบบในทีมในโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะสามารถจะนำพาทุกท่านสู่ความสำเร็จที่เป็นจริงได้นะคะขอเพียงท่านเปิดใจนะคะเปิดใจรับสิ่งดีๆนะคะแล้วก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้และมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะตู่ก็อาจจะมีกรคำนึงให้กำลังใจทุกท่านนะคะว่ามีแขนขากายาอยู่ครบถ้วนทุกสัดส่วนเหมือนเช่นคนอื่นเขาจะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่เรา ว่าจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเอง จะกลัวเกรงอะไรเป็นหนักหนา เรามนุษย์เขาเทวดาก็หาไม่ เรามนุษย์ตุ่นเป็นเทวดาก็หาไม่ จะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ใจ แล้วเหตุใดไม่ลองสู้เพื่อความรวยค่ะ